เดี๋ยวจุฬาจะผ่อนตามไปนะครับจุฬาผ่อนตามไปนะครับ อันนี้ระยะระดับสายตาเราเนี่ยจะมองไม่รู้นะครับแต่ว่าคนแข่งขันเนี่ยนะครับเขาจะดูรู้นะว่าตอนนี้เขาผ่อนไปถึงหรือยังนะครับ หรือต้องผ่อนไปให้ถึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต่อสู้กันแต่ว่าปักเป้าเนี่ยครับเขาจะมีเทคนิคในการต่อสู้เนอะเขาจะ หลอกล่อแล้วก็หาจังหวะตกเพื่อจะเอาเหนียงเนี่ยนะครับเข้าไปครอบนะครับในตัวจุฬาเนาะเดี๋ยวดูนะครับว่าเทคนิค ของใครจะเก่งกว่ากันนะครับและใครจะเป็นผู้ชนะในสนามนี้นะครับ อันนี้นะครับจุฬาขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องผ่อนไปให้ถึงนะครับ เอาละครับแล้วนะครับ ปึ๊บมาแล้วติดไหมอ้าวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเข้าไหมเลย ต้องเข้านะครับต้องเข้าอาวุธนะครับยังนะครับยังนะครับยังไม่เข้าอาวุธนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตนะครับวิธีการบังคับนะครับ ว่าวของทั้งจุฬาและปักเป้านะครับเป็นสายป่านเส้นเดียวนะครับที่สามารถบังคับทิศทางได้นะครับและวิธีการต่อสู้นะครับจะต้องเอาอาวุธเข้ามาสู้กันนะครับ ตอนนี้นะครับปักเป้าผ่อนไปไม่ยาวมากนะครับด้วยสนามนะครับด้วยความข้อจำกัดของสนามนะครับจะมีเสาไฟมีอะไรนะครับก็ตอนนี้ เดี๋ยวจะสู้กันนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับได้เห็นนะครับว่าการแข่งขันลักษณะการแข่งขันจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ นะครับ ปักเป้ายังล่ออยู่นะครับและจุฬาก็พยายามนะครับที่จะคว้าเข้าไปหานะครับ อันนี้ขยับเข้าใกล้นะครับทีละนิดทีละนิด โอ้พยายามขยับครับนี่ครับวิธีการบังคับนะครับมีซ้ายซ้ายนะครับเพื่อเข้าไปหานะครับเห็นไหมครับ สายป่านเส้นเดียวนะครับบังคับทิศทางได้นะครับอันนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับนี่นะครับแล้วเดี๋ยวดูวิธีคว้านะเดี๋ยวดูวิธีคว้านะ ไปซ้ายไปขวาลงมาคว้านะครับทำได้หมดนะครับสำหรับสายป่านเส้นเดียวนะครับว่าวจุฬาของประเทศไทยเรานะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนบอกว่าแหงนคอกันเมื่อยแล้วนะครับ แหงนคอกันเมื่อยแล้วนะครับ มาแล้วครับ ขวาเสาไฟ ไม่ใช่แล้ว ต้องหลบเสาไฟไปพูดยากนะ ต้องหลบเสาไฟไปคว้าปักเป้านะครับเอาละครับเอาละครับ
เสาไฟ นะ
เอาละครับเข้าไหม
ยัง
ยัง เนี่ยครับปักเป้าก็จะมีทีท่าอย่างนี้ครับแล้วก็จะเหนียงก็โอ้โหยังนะครับยังครับ
เกือบแล้วฮะ
ต่างคนต่างระวังตัว จุฬาก็จะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าไปนี่เจอปักเป้าตบกลับเข้ามานะครับเอาเหนียงครอบนี้จบเลยนะครับเสียอาการนี้จบเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาละครับ ยังไงครับ เข้าไหมเอาไปแล้วเข้าแล้วไหม
อุ้ย ยังครับ
อยากโอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้โห ยังนะครับยังไม่มีใครยอมใครนะครับแล้วก็ จุฬาก็ยังไม่อยากเพลี่ยงพล้ำนะครับปักเป้าก็สงวนท่าทีนะครับ สงวนท่าทีครับดูจากคนไปก่อนครับยังไงครับ เข้านะครับหลุดโอ้หลุดนะครับหลุดนะครับหลุดนะครับ ยังไงครับยังไงครับ อยู่เฉยๆก็มีที่ท่าเหมือนกันนะครับยังไงครับอยู่เฉยๆก็มีหลอกล่อเหมือนกันนะครับ
ยังไงครับ เฮ้ย
เข้าไหมครับเข้าไหมครับ
หลุดไหมหลุดไหมหลุดครับ
จริงๆที่เงียบไปเพราะมองไม่เห็นนะครับ สายก็ไม่ถึง อ้าวยังไงครับ
ลาเข้ามาหานะฮะ มาแล้วครับมาแล้วฮะ
อ่ะมุมนี้ครับเห็นแล้วครับ
มา
ปักเป้ายังรออยู่จุฬาตามเข้าไปจุฬาตามเข้าไปเกี่ยวติดไหมครับ
โอ้โหหลุด
น่าจะหลุดนะครับเอาตามไปอีกตามไปอีกตามไปอีกปักเป้าหลุดไหม ตามไปอีกครับตามไปถึงไหนโอ้โหไม่ตามนะปักเป้าไปไหนอ่ะ ปักเป้ากลับมาแล้วครับกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับอ้าวไปอีกรอบนึง ไป ตอนนี้นะครับ น่าจะผ่อนไปเสมอกันแล้วนะครับใกล้กันแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ว่า ใครนะครับที่จะเอาอาวุธเข้าประหัตประหารกันแล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับตอนนี้นะครับ จุฬาก็พยายามนะครับที่จะกลับเข้ามายังสงวนท่าทีกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ สนามนี้ไม่ง่ายนะครับสนามนี้ไม่ง่ายนะครับ ปักเป้ามาแล้ว จุฬาก็มาแล้ว
จุฬาจะมาหรือยังฮะ ปักเป้ารอหนาวแล้วนะ
เดี๋ยว ดูวิธีการบังคับนะครับนี่เดี๋ยวดูวิธีการบังคับนะครับ เนี่ยเห็นไหม จุฬาก็เล่นกับเขาอ่ะ ปักเป้าเอาด้วยอ่ะ ปักเป้าก็มาเนี่ย เป้ามาแล้วนะครับปักเป้ามาล่อกันใกล้ๆนี้นะครับเอาขึ้นไปตัวแล้วใช่ไหม2 รุม 1เลยไหม มาแล้วครับปักเป้า2ตัวขึ้นไปแล้วครับปักเป้า2ตัวขึ้นไปแล้ว แต่อาวุธขึ้นไปด้วยไหม เอาละครับเอาละครับ2 รุม 1แล้วครับ
มีตัวหนึ่ง คุณนนท์แล้วก็น้อง
อ๋อโอเค ปักเป้า2ตัวนะครับปักเป้า2ตัวนะครับ2 รุม 1ครับ ดูที่จุฬาจะไหวไหมผู้ชายไหวไหม2 รุม 1มา
ไม่ไหวหรือไหวฮะ
เดี๋ยวดูนะครับว่า1จะรุม2หรือ2จะรุม1นะ ตอนนี้ครับขึ้นไปแล้วนะครับ2ตัวนะครับปักเป้า2ตัวนะครับจุฬามาแล้วครับ จุฬาต้องผ่อนไปนะครับจุฬาต้องผ่อนไปนะครับ แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือ ตัวที่2ที่ขึ้นไปใหม่สำหรับปักเป้านี้นะครับเป็นเด็กน้อยนะครับเดี๋ยวดูฝีมือเด็กน้อยนะในการบังคับนะครับ สังเกตนะครับมุมนู้นนะครับจะมีเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังบังคับอยู่นะครับ ใครเอาใจช่วยเด็กน้อยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กน้อยนะครับกำลังบังคับปักเป้าอยู่นะครับ ตัวขาวนะครับ คนนี้อายุ9 ขวบใช่ไหมครับ เอาละครับมา เอาเข้าแล้วมั้งเข้าแล้วมั้งนี่ดูวิธีการล่อครับอันนี้เข้าแล้วครับต่างคนต่างล่อเลยครับต่างคนต่างล่อครับแต่ว่าเข้าแล้วนะครับ ดูจุฬาดูจุฬาล่อครับดูจุฬาล่อครับดูนะครับ
แล้วไงฮะ
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเอาเดี๋ยวมาดูกันว่าใครเข้าครับเอาเข้าแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจุฬาเข้าแล้วนะครับเข้าแล้วนะครับ
โอ้โหโอ้โห
เข้าแล้วครับเข้ายอดไม้แล้วนะครับ